กับข้าวที่อร่อยที่สุดก็คือกับข้าวฝีมือแม่ คำกล่าวนี้ไม่เกินจริงเลยค่ะ นึกได้ป้าส้มก็ไปเลยค่ะ ชวนลุงขวัญไปตลาด จัดหาเตรียมของมาทำกับข้าวให้ลูกกิน ลูกชอบกินขนมจีนน้ำเงี้ยว ส่วนพ่อชอบกินน้ำพริกอ่อง เมนูนี้เคยทำก็หลายครั้ง แต่ก็นานๆทำทีค่ะ สองปีแล้วมั้งไม่ได้ทำเนี่ย วันนี้อยากทำเมนูพิเศษพิเศษให้ครอบครัวกิน ก็เลย จ่ายตลาดค่ะ คัดสรรวัตถุดิบอย่างดี หมูสับติดมันหนึ่งโล กระดูกซี่โครงอ่อนหนึ่งโล แล้วก็กระดูกเล้งอีกหนึ่งโล กลับมาก็ล้างต้ม ต้มน้ำซุปค่ะ สองหม้อ เล้งหนึ่งหม้อ ซี่โครงอ่อนหนึ่งหม้อ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้ได้ความหวานจากน้ำซุป น้ำต้มกระดูกเนาะ ระหว่างที่เคี่ยวน้ำซุปก็หันมาล้างผักค่ะ ผักที่เตรียมมาก็เป็นผักที่ชอบๆกันทั้งนั้นเลย ผักกาดแก้ว ผักสลัด ผักกาดขาว ผักกาดขาวหางหงส์นี่กินง่าย แล้วก็มีผักชี ต้นหอม ถั่วฝักยาว นี่มะเขือเทศนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ส่วนผสมสำคัญ มะเขือเทศป้าส้มก็เลือกใช้มะเขือเทศสามอย่างรวมกันเพื่อรสชาติที่ลงตัวกลมกล่อม มะเขือเทศทั้งหมดสองกิโลค่ะ แล้วก็พริกสด พริกสดป้าส้มเลือกใช้พริกจินดา มีความกรอบเผ็ด เผ็ดกลางๆค่ะ ไม่เผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก คือชอบใส่เยอะๆ กินเป็นลูกโดดก็ได้ด้วย นี่ค่ะ มะเขือเทศที่ป้าส้มเลือกมา มะเขือเทศสีดา มะเขือเทศท้อ แล้วก็มะเขือส้มที่เขาใส่ในส้มตำอะค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วก็มาหั่นชิ้นเล็กๆเนาะ ส่วนกระเทียมหัวหอม ลูกกับลุงขวัญจัดการให้ค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นซอยบาง ระหว่างนี้น้ำซุปก็ยังไม่ได้ที่ ก็เตรียมอย่างอื่นไปเรื่อยๆเนาะ กระเทียมก็นำมาเจียวค่ะ เจียวไฟอ่อนๆ ค่อยๆเจียวไป คลุกไปเรื่อยๆ จนเขาเหลือง เรื่องเจียวกระเทียมนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้สวยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ถือว่าเกือบไหม้แล้วนะเนี่ย พอแล้ว ถ้าสีอย่างเงี้ย พอได้แล้ว พอได้แล้ว ถ้ามากกว่านี้คือขมค่ะ นี่เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว มากแล้ว ต่อมาก็เป็นหอมเจียวค่ะ หอมเจียวนี่ยากกว่ากระเทียมเจียวอีกนะ เจียวนานกว่าค่ะ ใจเย็นๆ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลานานนิดนึง เจียวไปเรื่อยๆ จนหอมเขามีสีออกน้ำตาลน้ำตาล เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วก็ลงมือค่ะ พริกแกงที่ได้มาจากป้าแป๊ด คลุกเคล้ากับหมูสับติดมันนิดนึง แล้วก็มะเขือเทศที่เราหั่นซอยไว้เนาะ คลุกไปค่ะ คลุกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าเนื้อ คลุกเสร็จแล้วเราก็ปรุงแต่งค่ะ แต่งรสที่ชอบ เห็นไหมคะ แดงๆเขียวๆ นั่นคือสีสันของพริกค่ะ อันนี้คือถูกใจลุงขวัญเลยล่ะ ป้าส้มจะปรุงรสให้เข้มขึ้นด้วยกะปินิดนึง น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะขามค่ะ เสร็จแล้วก็หันมาที่หม้อกระดูกหมูที่เคี่ยวไว้ค่ะ ตักน้ำพริกอ่องจากกระทะนี้มาเติมในหม้อกระดูกหมูเราก็จะได้น้ำเงี้ยว เคี่ยวต่ออีกนิดนึง เติมดอกงิ้วที่แช่น้ำไว้ เติมหัวหอมซอย เติมผักชี แค่นี้เราก็ได้น้ำเงี้ยว รสชาติถูกปากถูกใจลูกชายแล้วจ้า เห็นไหมคะ หน้าตาน่ากิน ทำครั้งเดียวได้สองเมนูเลยค่ะ
You feel it, you feel it, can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  you feel it, you feel it, can you feel.